ราชกิจจานุเบกษาโปรดเกล้า พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร 3 นาย เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรระบุว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดการระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 3 นายดังนี้ ร้อยเอกหญิงกนกวรรณใจสูงเนินเป็นพันตรีหญิง ร้อยเอกหญิงสุดใจปรางทองเป็นพันตรีหญิง จ่าสิบเอกพิชิตโกยรำเป็นร้อยตรี ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ